ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ใน EP นี้ก็จะเป็นบทบาทสายตรวจเหมือนเดิมนะครับ ตัวนี้เราสายตรวจนะครับ ป้องกันปราบปรามนะครับ ออกวสีนะครับ เราไปเรื่อยๆนะครับ ตัวนี้เราจะไปที่ตู้ยามนะครับ381ไซมูลของเรานะครับเอ้ยไปเจอสาวๆซะด้วยนะสาวคนนี้นี่ ผมบอกไว้เลยนะ น่ารักสุดๆนะครับ พอดี
Wow.
เคยไปครั้งหนึ่งแล้วก็โอ้ติดใจมากนะครับ ว่าจะเอ้ยยังไงนะครับ โอ้ จิ้มลิ้มมากนะครับ เอ้ยส่วนไม่ไปเว้ย ส่วนยังไงก็ไม่ไปเว้ยสาวคนนี้นะครับ เพราะว่า มาทุกเช้านะครับ เดินผ่านหน้าบ้านมาทุกเช้านะครับ ผมก็ หลงไหล พี่จ่าคนนี้ก็หลงไหลมากนะครับ โอ้ยอย่างนั้นสุดเลยครับ เดี๋ยวพาไปเที่ยวเดี๋ยวจะพาไปโชว์สาวนะครับ เพราะว่าจะพาไปขี่รถเล่นนะครับ แล้วก็ไปดูซากุระสักหน่อยขี่รถสายตรวจนะครับ ขออนุญาตนะครับ ผู้กองนะครับ ผู้กองหญิงนะครับ ขออนุญาตขี่รถ ขออนุญาตเอารถใหญ่ไปขี่เล่นนะครับ รถอันติสนะครับ หรือไม่ก็ โอ้โห ดู skill จอดก่อนจอดก่อนนะครับ ทางรวบทางแยกนี่ต้องระวังรถ มาก่อนนะต้องดูรถนะครับ ทางด้านซ้ายด้านขวานะครับ น่าใจเย็นๆเฮ้ยหลงทางนะครับ เพราะว่าเราจะไปดู เราไปก่อกวนก่อน ไปก่อกวนพวกซัก ยากุซ่านะครับ ถ้าตรงไปนี้ก่อกวนยากุซ่านี่โอ้โห ช่วงนั้นน่ะ EP ก่อนเนี่ยมันใส่ผมน่ะเอาระเบิดเอาอันคอ60นะครับยิงใส่ผมนะครับ หรือว่าเอา VG นะครับ ยิงใส่ผมเนี่ยผมไปก่อกวนนะครับ เดี๋ยวผมจะไปพังบ้านมันนะครับพังตึกมันกำลังก่อสร้างนะครับ ไปกับสาวๆนะครับ โซ่สาวสักหน่อยนะครับ โอ้ ไปก่อนนะครับ นี่มันจะอยู่นี่ ยังไงผมก็ต้องเอา ให้ราบคาบเนี่ยถ้าไม่ราบคาบเนี่ยผมไม่ยอมนะครับ พี่จ่าคนนี้ไม่ยอมใครง่ายๆนะบอกกันเลยทุยนะครับ นี่โกดังร้างมันนะครับ นี่เราไป ทุบมันเลยครับ โอ้โหทุบ อ้าว ไม่เกี่ยวกับผมนะครับ ถือว่าวิศวกรคุณใช้ไม่ได้นะครับ โอ้โห ยิงมานะครับ ไม่ไหวไม่เราหนีก่อนนะครับแนวหนีก่อน เราไปตั้งหลักก่อน มันมีอีกหลังหนึ่งกำลังก่อสร้างนะครับ เดี๋ยวเรา เอายังไงล่ะ เราไปทำลายมันก่อน เอ้ยยังไม่มาเว้ย มันไม่ตามมาเว้ย ใจเย็นๆใจเย็น พาสาวๆไปโชว์ก่อน เพราะว่ารถตัวนี้ประกันชั้นหนึ่งนะครับรถเช่านะครับรถเช่ารถตำรวจรถหลวงอ่ะเอาว่าง่ายรถเช่านะครับ ยังไงก็มีประกันนะครับ ขี่ไปเถอะ วันหนึ่งก็เช่าไม่ขี่ก็วันละ600-700แหละพูดตรงๆแหละเอาจริงๆทำไมไม่ซื้อขาดเลยนะ ผมก็อยากถามว่าทำไมผู้บริหารทำไมโอ้โหยิงเป็นสายเลยเว้ยโอจีเว้ยจะรอดไม่รอดนะครับ ใส่มันเลยครับโอ้โหออกได้ไหมเนี่ยออกได้ไหมล่ะ ผมว่าไม่เอ้ยรถละโอ้ยตายเรียบร้อยแล้วเฮ้ย เอายังไงเฮ้ยกลับรถก่อนกลับรถก่อน พลขับโอ้ โดน ดอกนี้มาไม่สายแล้วครับมาไม่สายโอ้โหโดนเนี่ยรถไหม้แล้วรถไหม้แล้วเอ้ย เฮ้ยพาสาวกลับบ้านดิ ไปแล้วครับไปแล้วโอ้โหมาเป็นสายแล้วครับมาเป็นสายแล้วครับ ดอกนี้เอ้ย โดนไปแล้วครับไปกลับบ้านแล้วไม่ไหวแล้วครับขอกำลังสนับสนุนบ.4ร่วมด้วยนะครับบ.30ทุกท่านนะครับเพราะว่าเหตุ เร่งด่วนนะครับเดี๋ยวโทรแจ้งนะครับเดี๋ยวประสานทางวิทยุโอ้โหรถโอ้โหปิ้นเผา <laughs> เรียบร้อยแล้วเรียบร้อยแล้ว ตามนั้นแล้วครับเอ้ย ไปไหนต่อเขา เอ้ยลองดูเอ้ยลงทำไม ขึ้นไปโอ้โหยังจีมาเรียบร้อยแล้วเป็นหมันแล้วผู้สาวผมเป็นหมันแล้ว